สวัสดีค่ะ วันนี้มิโก้กับแม่จะมาทำอะไรครับ
จะมาถอดลูกปืนออกว่ามันไม่ค่อยไหลเลยครับ
มันไม่ค่อยลื่นไหล
ใช่
มิโก้วันนี้มิโก้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาถอดทำความสะอาดนะลูก
ใช่
อ๋อทำยังไงไหนๆช่วย ทำให้แม่ดูหน่อยสิให้เพื่อนๆดูด้วย
ต้องมีนี่
นี่เขาเรียกอะไร
สเก็ตทูน
สเก็ตทูน <laughs> แม่ไม่รู้จักเลย สเก็ตทูนอ้าวเริ่มเลยไข
ไข
อ้าวคือเก่งแท้ทำเองเหรอลูก
ใช่
เวลาพ่อไม่อยู่มิโก้ก็ทำเองเหรอ เอาทำไมเก่งจังอะ
ถอดนี่ออก
เอาไว้บนฝ่ามือแม่เอาฝากแม่ไว้ก่อน อ่า
แล้วก็ถอดลอกมามันจะเป็นแบบนี้
อืม
ลูกปืนข้างในจะมีขี้ดิน
มีที่ดิน
ใช่
อ๋อแล้วเราจะทำไง มันถึงจะเลื่อนไหล
เอามือ ไว้แบบนี้ก่อนลองดูก่อน
อืม ต้องใช้
มันไม่ไหล
อ่า
เราก็ต้องเปลี่ยนลูกปืน
อืม
วิธีถอดลูกปืนแล้วก็เอาตรงนี้ออกมา
เอาไหนเปลี่ยนยังไงล่ะ
เราเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าเราทำให้ดูเฉยๆเผื่อเพื่อนๆจะไปทำ
อ๋อเดี๋ยวลูกปืนมันอยู่ข้างใน
นี่ ใช่วิธีถอดลูกปืน
ไหนล่ะวิธีต่อลูกปืน
ดีอย่างแรกเราเอา ล้อมาใส่แบบนี้แล้วก็งัดนี่ลูกปืนออกมาแล้ว
อ๋อ แม่ไม่เข้าใจ อ๋อ นี่เหรอลูก
ใช่ใส่น้ำมันลงไปแล้วมันก็เลยเปื้อน
อืม อืม
ถ้าจะใส่กลับเราก็ใส่ลงไป
โอ้เก่ง
แล้วก็เอามือดันเข้าไปแค่นี้
อือหือ เหรอ
ใช่เพราะเราทำมาแล้ว
อืมอืม
อันนี้ทำให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีเราใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เอาตรงนี้มาแล้วก็หมุน
อืม
แล้วก็เอาตัวนี้มาหมุนใส่เข้าเหมือนเดิม เสร็จแล้ว
เอาแค่นี้เองเหรอ
ใช่
แล้วข้างนี้ล่ะ
ข้างนี้ทำมาหมดแล้ว
นะ เอาทำไมเก่งจัง
พ่อสอน
พ่อสอน แล้วมันจะเลื่อนไหล
ใช่
มันจะเล่นสนุก
ใช่แล้ว
มันจะไม่เปิดใช่ไหมลูก
ใช่แล้วครับ
แล้วฝั่งนี้ล่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไหนมันลื่นไหลไหมเช็คดูซิ ไหลไหม
ลื่นอยู่เพราะเราทำมาแล้ว
เลื่อนอยู่ ทำมาแล้ว ในข้างนี้ล่ะ เช็คข้างนี้สิ
ทำมาหมด
นี่ก็เลื่อน
ใช่
ทำอีกไหมทำอีกสักล้อไหมอ่ะเผื่ออ่ะเพื่อน
โอเค
บางคนยัง นั่น
วิธีเราต้องหมุนไปทางเนี้ยทางนี้
ทางนี้
รอบใช่
หมุนไปข้างหน้า
หมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเรามันเสร็จแล้วก็เอาออกแล้วก็ใช้มือเราหมุน
อืม
นี่มันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ตรงเนี้ยแงะออกมาไม่ต้องเอาเข้าไปแบบลึกเลย
อ๋อ
แล้วก็แค่แบบแค่มันโค้งๆแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาใช้ฝ่ามือนี่
อ๋อ อ่า
หมุนลูกปืน
แล้วเราจะใส่อะไรนะน้ำมันอะไรนะ
น้ำมันอะไรก็ได้
น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันจักรเหรอพ่อ น้ำมันจักร
แล้วที่เราเข้าแล้วก็หยอดลงไป แล้วใช้มือกดสองข้าง
อืมแต่ของมิโก้ทำเสร็จแล้วอ๋อเราจะใช้น้ำมันจักรหยอดตรงไหนไหนบอกเพื่อนๆสิหยอดข้างใน
ใช่อันนี้คือตัวอย่าง หยอดตรงนี้
อ๋อทั้งสองเลยไหมลูก
ทั้งสองเลย
อ๋อแต่ของมิโก้ทำเสร็จแล้วอ๋อ
ใช่ แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วก็หมุนปิดเข้าเหมือนเดิม แล้วก็เอาตัวนี้มาหมุนเหมือนเดิม
อืมหมุนกลับมาทางนี้
ใช่ทางนี้
อ่า
ไม่ใช่ทางนี้
อ่า
ทางนี้คือถอด
อ่า
ทางนี้คือนี่หมุนเข้า
อ่า หมุนหมุนเข้าอืมเก่งอ่ะ เก่งมากๆเลย
นี่ ลื่นเลย
นี่เลื่อนแล้วใช่ไหมลูกครั้งนี้ก็เล่นสนุกเลยสิทีเนี้ย
ใช่
อ่าง่ายนิดเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
คลิปนี้ มิโก้กับแม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย